ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ คือ รอยพระบาทนะครับ ด่านฮีนะครับ ตรงนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณนะครับ ริมถนนนะครับ เส้นกุฉินารายณ์นะครับ ไป กาฬสินธุ์นะครับ อยู่ถนนสี่เลนนะครับ ที่มาที่ไปนะครับ มีคนนะครับฝันนะครับว่าตรงนี้นะครับเป็น รอยพระบาทนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยู่ บริเวณ ลานหินนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับยังไม่เป็น สถานที่แบบนี้นะครับ มีแมคโครนะครับ มาทำถนนสี่เลนนะครับ มานิมิตฝันนะ ขุดลอกตรงนี้นะครับ ก็เจอนะครับ เจอเป็นรอยพระบาทนะครับ หลังจากนั้นก็ มาสร้างนะครับ เป็นสถานที่ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ สถานที่ทั่วๆไปนะครับ รอยพระบาทดานฮีนะครับ ตั้งอยู่บริเวณเขตตำบลนะครับ กุดว่านะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ นี่คือนะครับ รอยพระบาทนะครับที่ ค้นพบนะครับ ผู้ที่ค้นพบนะครับ หรือขุดพบนะครับ ก็เป็นช่างนะครับ ที่ทำถนนสี่เลนนะครับ นิมิตฝันนะครับ ว่าตรงนี้คือเป็น มีรอยพระบาทอยู่นะครับ ครับ หลังจากนั้นก็ได้โชคได้ลาภนะครับ หลังจากที่ฝันหรือว่านิมิตนะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่ใช่วัดนะครับ เป็นสถานที่ พบเจอนะครับ รอยพระบาทจากที่ ฝันนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ก็มาสร้างนะครับ สถานที่ตรงนี้ไว้นะครับ คนที่ฝันนะครับ นี่คือเป็นแอ่งนะครับ แอ่งน้ำนะครับ ลึกมากนะครับ น้ำใสนะครับ เหมือนบ่อน้ำนะครับ ใสมากนะครับ น้ำนี้เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาตินะครับ น้ำใสสะอาดนะครับ
เพื่อมากำพร้าด้วยกัน
หลายคนหลายท่านนะครับ มาตรงนี้นะครับ จะได้โชคได้ลาภนะครับ จาก สถานที่แห่งนี้นะครับ